อืม ข่อยก็คนอยู่กับนี่ครับเนาะ
ใหญ่
ไฟไหม้ทั้งหน้าข่อยทิมก็อยู่แหลมหันแล้วอยู่ฟังนั่น
ใหญ่อยู่ใส่คู่มือนี่
ผู้เมื่อข่อยไปอยู่บ้านคำเจริญน่ะ
โอ้
อยู่คำเจริญ ที่จริงก็อยู่พุ่นละตลาดอำเภอบ้านเฮานนดูพุ่นละ
เออ ยันคักว่าบัด
อืม จำบ่ได้แล้วนะ
ไปได้เรียน ว่าก็จำบ่ได้กันตะกี้คือเป็นจังซี่รถเนาะ
กงย่างอยู่หันก็บ่เห็นเนาะเขาเจ้าปั๊มพุ่นละแหลมขึ้นไปหน้าหาลอดออกไปหาเขาบอกโยงมาลัดป่าหัวหน้าเขาอยู่ตะกี้
แม่น
ลัดป่าขึ้น มีนั่นขายบัตรบัตรละสองร้อยแต่บอกดอนแต่สมัยบอกดอนนั้นมันตายเนาะ
เออ
หาปลามาแต่ ได้ซื้อหาปลาจนไห้นะหาเมื่อเทงหน้า
เออ
บอกไอ้เตียนนี่แหละเราบอกหามาไว้ให้กิน ตึกเอามาตึก
ถึงกี่สิบไร่เบิ่ง
ว่า
นี่มันก็หน่อยสิ
สิบฮอดสิบฮอดแล้วเนาะยี่สิบไร่
โอ้กว้างนะครับ กว้างขนาด
เพราะเราคือออกพวงอยู่ตะกี้เป็นหวยธรรมดาเนาะครับเนาะ
โอ้ยเป็นคว้างน้ำซื่อๆ
ปีลงปีนั้นเป็นขว้างธรรมดาเนาะ
ห้องน้ำงอแง่หน้าเลย
ป่านี้มันสันอยู่หัวหน้าอยู่ว่างย่างกกย่างตะกี้
เออ เป็นคว้างน้ำวันนี้เราก็ปลูกสวนส้ม
อืม
ใส่
เขาบอกกะบอกได้แน่บอก ซุ่มขึ้นดอยให้ตะกี้ว่าเขาว่า ที่ตัวนึง ปลาน้อยดอก วันหกเส้นก็อยู่ เพราะว่าวันแห้งก็คือเราแล้วบ่มีแห้งแล้วเนาะป่าเนาะ
ไม่ปลาสวายนี่เขามีสวายมันบ่อนดู
งั้น
ว่าว่ารถ มีวันเผาไม่เดี๋ยวบ่อนบ่เดี๋ยวบ่อน
ว่าไว้ถ้าเบิ่งกันตัวสร้างเล็กน้อยอยู่นี่
โอ้ผมก็เห็นใหญ่กว่านั้นนะร้อยกว่าโลมาบอกบุกแท้ๆนี่นี่มันปลายี่สิบสามสิบปีมันยังบ่ตายเท่าตายบ่แล้วเนาะสมมุติ
โดนโดนนี้
เนาะจัก
แต่คนยังตายก่อนมันเนาะ
จังไดเนาะ
อย่างนี้เนาะอืม
ก็นั่นห้วย
โอ้
ใหญ่ก็เล็กน้อยพุ่นแล้ว
สามปี
แนวนี้
บ่สามสิบปีเนาะนี่
อันไหนจะดุ้งม้วนเลยเนาะป่าเนาะ
อืม
ไปเรื่องเขามางัดเอาเลย
โอ้ย สะดุ้งกันตัวใหญ่ท่านห้อยขาด
บ่ขาดของบ่ไหวบ่ขาด
นั่นนะ
เอ็นทะเลเอ็นมื้อนี้มันไม่ขาดเงิน
อืม
แต่ยกมาบ่เห็นขาดเนี่ยถือบึกสามตัวกับสี่ตัวกับไตนะหั่นน่ะเลียนรัวรัวเหยียบขั้นไปเฉยเลยตักเอาเท่าละตัวเอาเท่าละตัวตัวที่แล้วเบิด
ไม่เห็นหน้าแล้วนั่นบางคนก็จมขึ้นบาดขึ้นไปด้วย
จักเฮ็ดจังได๋
โอ้ยก็หอลงแล้ว
เฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นผมค่อยสิได้ลงมันสิสามโมงแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวนี้มันจะตั้งแต่ละบัด
จะว่าผู้อยู่ไกลก็ คนได้ก็ ขายได้ค่าน้ำมันรถ ได้ขึ้นขึ้นก็ <laughs> ได้ไม่กินน้ำก็ใครอยู่ดิ
นั่นแหละ
เจ้าสิฮอดเนาะ
ฮ้อนไว้อย่างนั้นแต่
อืมฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเด้อลมมันนั่น นี่เก็บเห็ดมานี่แล้วเลาะไส้นี่แล้วนี่
แม่นอยู่หลายตะกี้
เห็ดมานี่เก็บมาในฮอนหน้าตัวโบราณก็โค้งขึ้น
แม่น
มันตัวตัวอยู่ เอาเห็นหน้า ว่างยั่ง
โอ้ยรอนี่ใครกล้าเข้ามาเนี่ยว่านดงเสียเนาะ
ครับว่าแต่มัน เออตึกกินอยู่ปลายหน้าของคนแล้วปลาขึ้นนี่ขึ้นไปเนาะบัดนี้แต่วานบ่ทันเด้อบัดนี้ เป็นเป็นมูลทื่นแหแต่เนี่ยบ่บ่บ่ทันเลย
เออ
ฟังอยู่นี่มันจะได้ลงง่ายบ่เนี่ย
เขาจกแล้วเขาจกแล้ว
ว่า
ในงานศาสตร์จะคนหกคนเขาตีสี่คนนี่
จังเดี๋ยวมันเดี๋ยวมามาประมูลเหรอเนี่ยพวกเดี๋ยวโคราชบ่
ซึ่งเดี๋ยวสูงโอ้โหกันนี่
จนนี่หัวหน้าหมู่
บ้านเฮาฮู้อยู่ว่าบ่เป็นนี่ เป็น
โอ้ยวัน
มามามาประมูล
เลยว่า ว่าน
<coughs> เขาจะเมื่อทางนั้นเนี่ย <coughs> เขาออกไปฮอดปากทางพุ่นเขาจังเลี้ยวซ้ายมาบ่จะออกลานนี่แดงพุ่น บ้านน้อย
ไปไหน
ออกไปทางนี้นะออกไปทาง
ไปซีซัน
ดงสัมพันธ์เนี่ย
เราตรงตะพันทีวัน
เหลือเดียว
ได้กัน
ไปลานนี่แดงนะออกไปทะลุลานนี่แดงที่แยกหน้าตู้
เดียวใส่ละ
เออนี่ตรงออก
เฮาเฮาไปพุ่นก่อนบ่ออกไปปากทางยังเลี้ยวซ้ายเห็นบ่
เออออกทีวัน
ไอ้คนเขาอยู่ใต้
เลี้ยวซ้ายมันมีน้ำนะบ่
เขาบอกออกนั่นไปนี่เด้อ
ว่าเนี่ยไฟนี่ออกไปนี่
บ่ไปนี่ก็ได้บ่
เออได้ได้ได้
ก็เลี้ยวไปที่นี่ก็ได้
บ่
ก็เขาดงสุพรรณศรีสุวรรณนี่ก็เอาเนาะ
เส้นนี้บ่เส้นคู่นี่บ่
แม่นว่า
หรือออกไปนอกพุ่นก่อน
เห็นเดียวออกโพ้น
เออ
ออก
คุณ
ออกไปข้างนอกสัก
ไปนอกคนเส้น
นอกหัวพุ่น
เห็นบ่วันที่เขาปิดป้ายแรกน่ะ
ทั้งหลังคนเนี้ย
โอ้หมองมันมีน้ำอยู่เนาะมันเป็นน้ำอยู่มันทางเป็นน้ำอยู่
ตรงหัวมุมเสาน่ะ
เออแล้ว
แต่ว่าที่เขามันเขายันเขามาบ่ถือมาหน้าคือหวยมานั่น เนี่ย
เออก็ไปเซ็นนั่นน่ะก็ได้
หน้าเขาบอกกะเนี่ย
เออไปที่นั้นก็ได้ไปออกไปที่นั้นแล้ว
ว่าตะกี้อยู่นี่เขาบอกว่านบอกกะพวกนี้นะขอไม่นะเอาใส่แม่
เออ
ไฟใหม่ถึงหน้าเขาทิมเนาะ
เออ
เผาทานตะกี้สมัยจะได้สอบที่สิบบาทเมื่อสามสิบห้าบาท
โอ้สร้าง
กระสอบปัน
<laughs>
สามรอมาเอาห่อนหม่อง
สิบห้าบาทสร้างห้าบาท
ว่า
เขา
นั่นน่ะ
ยาย
มาหินหลายๆ
ก็พอได้นี่แล้วได้ไป สุกรถอยู่ไปฮอดอำเภอ
กับตูแบนตูแบนแล้วก็พอต้องหากับแม่ว่ากับยายใหม่
ตะกี้ เออ
เพราะว่ายายใหม่แม่ข่อยเด้
กี่ก็โอ้ยว่าเอาน้อยพี่ละน่าใจไหมวะ
อืม
ผู้ใดก็ได้
นี่แล้ว
ทีนี้มันเจ็ดพันเนี่ยผมจะมาเป็นเงินรางวัลพวกพี่ๆคิดว่ายังไงครับ
อืม
ถ้าไม่เอาต้องมีคนถอนสองคนมีใครยอมไหมครับ พี่คิดว่ายังไงครับ อ่ะหนึ่งถอนหนึ่งคนเหลือสองร้อยห้าสิบสามคน เดี๋ยวพี่มารับเงินกับผมเลยครับ มีใครจะถอนไหมหนึ่งคน
ขึ้นมา
ถ้าไม่ถอนผมก็เอามาเป็นเงินรางวัลนะครับสามพันห้าเนาะเราพี่เนาะ อ่า อ่าถอนสองเนาะตาแหลมคนหนึ่งใช่ไหมครับ อ่าครับครับโอเค ก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบสองคนนะครับในบ่อ ผมทำเบอร์ไว้พอดีแล้วนะครับ ตอนเนี้ย โอเคเนาะตามนี้เนาะเบอร์ก็จะเสร็จแล้วครับ แล้วผมจะมานับให้พี่ๆดูนะครับผมไม่มีการล็อกนะครับผม
โอ้
รางวัลมีครับจากเจ้าของบ่อขอให้ตั้งหากครับผม
อืม อืม เที่ยงพอดีเที่ยงพอดี
ส่วนคนที่สวมชื่อ เดี๋ยวผมจะประกาศชื่อพี่ แล้วถ้ามีคนออกมาพี่ต้องไปเคลียร์คนนั้น ว่าทำไมมาสวมชื่อของพี่เนาะ เนาะ อุ้ยพี่ยุทธ
อืม เล่นเล่นหัวกับบายคำแล้วกับจบไว้ไว้ด้วยบ่งาน
ยุทธไหนๆก็มาแล้วพี่ เห็นใจน้องนะครับพี่เนาะพี่เนาะน้องว่าเลย
สี่โมง
เนาะ
สี่โมงในโลกละมือ
เนาะพี่เนาะน้องว่าเลยพี่
อืม
โอเคนะโอเคนะ
แปดสองเจ็ดหนึ่ง แปดสองเจ็ดหนึ่ง
โอเคโอเค โอเคโอเคแป๊บนึงครับโอเค